Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอไม่สามารถแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์ยังคงทำงานได้ตามปกติ โดยปกติแล้วนะครับ ชิประบบไฟบนบอร์ดชำรุดหรือหน้าจอชำรุดนะครับ เพราะลูกค้าไปทำตกกระแทกมานะครับ ก็จากสภาพก็ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ก็กระจกเซ็นเซอร์ hardless ก็แตกร้าวนะครับนี่นะฮะ ก็ ตรงนี้ยังไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปิดมาทดลองซ่อม ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นที่ ตัวชิประบบไฟที่บนบอร์ดหรือ ชุดหน้าจอนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ